ปั่นไปออกกำลังกายมา อะไรเนี่ย สีสดๆเข้าไว้ ตาไม่ดีต้องใส่สีสด ปั่นออกถนนใหญ่ ไป กินน้ำร้อนแก้วเอ้ยหนูมานี่โอ้โหลืมแล้วหนูมาลุกเร็ว โอ้ชื่นใจ หนูมานี่มาเร็วๆมาดูอะไรเนี่ยเร็วๆๆมีอะไรมาให้ด้วย มานี่เลยมานี่เลย ลงมาเลยลงมาลงมาลงมา ลงมาชอบจริงๆเลยพัดลมเนี่ยฮะ มานี่เลย คิดเดอร์ มาที่มาดูอะไรแม่มีอะไรมานี่ <laughs> อาจ้าเร็วมาดูอะไรเนี่ยเร็ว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  ปั่นไปออกกำลังกาย ได้อะไรมาเนาะ100เนี่ยหมดเลย เหลือ5 บาท ไม่มีตังค์อยู่ไม่ได้นะ กรุงเทพนะ นี่ไปได้อะไรมาแม่ไปได้อะไรมาจ้าลูกเนาะมาดูสิมาดูสิลูกแม่ได้อะไรมาหาเนี่ยโหเนี่ย โอ้โหเหี่ยวหมดเลย จะให้มาดู เมล็ดพันธุ์ ชมรมคนแก่เขาบอกว่าเขาจะ อะไรนะ เชื้อตับเต่าเหรอ รัฐบาลแจกเห็ดตับเต่าเหรอ เชื้อเห็ดตับเต่าเหรอ เชื้อเห็ดตับเต่ามันต้องมี โคนสโหน ก็เลยเอามาให้เห็น เหลือง หอมด้วยนะ นี่ทำขนมกินได้มื้อหนึ่งเลยนะเนี่ย ให้เอามาให้ดูว่าดอกมันใหญ่ พันดอกกำลังดีเนี่ยดอกมาตรฐานไม่ใช่ดอกใหญ่แบบเวอร์ นี่เมล็ดใครอยากได้ ใครอยากได้ก็ บอกมาเดี๋ยวจะไปเก็บให้อยู่ใกล้ๆก็มาเอาฟรี ใช้มือ ลงทุนนะเนี่ย ลงทุน มีลูกนกเขา ลูกน้อย มันก็ไปโรยไว้ ออกกำลังกายแล้วไปปั่นจักรยานออกกำลังกายต่อไปนี้จะโรยขนมไปให้หนูละ ปกติก็โรยอยู่แล้ววันนี้ไปซื้อมาแบบ มันใหม่ๆ1 ถุง40 บาท นี่ก็นี่40 บาททานตะวันเม็ดเล็ก มันใหม่ก็เลย ซื้อมา แถมอะไรมาอีกแถมผักชีมาด้วยแกไตจะขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวมาทดลองก่อนนะ15 บาท หนูเอาอะไรหนูมาลองนี่หนูไม่นั่น นี่อะไรหนูเนี่ย ขันหนูไปไหน ใส่อะไรเดียวเดี๋ยวก็จ่ายมั่ว ไอ้หนู หนูอยากได้ว่าเอานี่ใส่นี่เลย ไม่ใส่นี่ให้เลยนี่อ่ะนี่ หนูกินเปล่า อร่อยใหม่ๆ อันนั้น150 มิลเล็ต มิลเล็ตพวง กินได้ กินนี่ว่าอันนี้ลองเม็ดดำได้กินได้ป่ะ กินเนี่ยต้องลองดูเลยต้องดูขี้ด้วย กินแล้วขี้เป็นยังไง ขนลุกขนพองว้าวอร่อย อร่อย เพิ่งกินมากเลย กินได้เอาหน่อย อ่ะเอาน้องๆอ่ะเอาลองกินแล้ว ลองให้แม่ป้อนเม็ดมันเล็ก กินไปเลยอันนี้หนูเอาดอกนี้ด้วยไหมลูก เอาดอกนี้ไหมหอม ลองดูดิลองดูดิ ฮะจ้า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  จ้าจ้าเดี๋ยวหกหมดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่จะเปิดถุงนี้ให้หนูทดลองดิหนูจะเอาไหมเนี่ย ว้ายมันถุงมันแตก โอ้โหว่าแล้วทำไมมันน้อยจัง อือหือ อือหือ ขายของอย่างนี้ก็ ต้องบอกเจ้านาย หนูกินสิลูกกินบ้าง เอา ตีปีกพับๆเลยนะ ฮะอร่อย ดอกสโหน จิ้มน้ำพริกได้เลย มะพร้าวลูกหนึ่งนะ แป้งข้าวเจ้าหน่อยนึงมะพร้าวลูกหนึ่งมะพร้าวอ่อนๆลูกหนึ่ง มะพร้าวทึนทึกอะ มะพร้าวอ่อนอะมะพร้าวทึนทึกอะ มะพร้าวหนึ่งลูก แป้งข้าวเจ้าหน่อย ใส่นี่หน่อย ให้รู้เป็นหนมดอกขนม คลุกมะพร้าว <laughs> ได้ถ้วยหนึ่งแหละถ้าคนแก่อยากๆเนี่ยอันเนี้ยใส่แป้งข้าวเจ้าสัก กระยุ่มหนึ่ง ใส่แป้งข้าวเจ้าใส่มันใส่เผือกให้เป็น อันนี้ก็ได้อิ่มหนึ่งแล้วเนี่ยอิ่มหายากเลย เดี๋ยวจะลองทำให้ดู แป้งข้าวเจ้า นึ่ง อร่อยป่ะหรอ อร่อยป่ะจ้าตะมุตามิตะมุตามิตะมุตามิ อันนี้เดี๋ยวต้องหาถุงมาใส่ ใส่ถุงไว้ น้ำหนักเท่าไหร่กี่เท่าไหร่เนี่ย จักรยานเนี่ย เพิ่มน้ำหนัก ใส่ขวดดีกว่า ใส่ขวดเล็กๆจำกัด น้ำหนัก ไม่พกตังไปเนี่ย ไม่พกตังไปเนี่ยอึดอัดอยากได้ไปหมด ไปเจออะไรมันก็อยากได้ไปหมดเลย วันนี้ตั้งเป้าไว้ที่ว่าปั่นไปซื้ออาหารให้นกอย่างเดียว แต่แค่40 บาท มันไม่40 บาทมันหมด100พอดีเลยเหลือ5 บาท ป๊ะป๊ะป๊ะเอาตะตะตะเอาตะตะตะ ชีวิตสนุก ปั่นไปทุกที่ ถ้าไม่อายเขาเรียกว่าไม่อายทำกินก็เก็บมาก็จะได้เนี่ยเอาไปโรยไว้เนี่ยเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ให้ ต้นนี้ ต้นมันใหม่ด้วย มันเป็นต้นใหม่ที่มันออก แล้วดอกมันได้ผลผลิตอย่างนี้ถือว่าโอเคเลย เมล็ดพันธุ์ก็จะดี การเก็บเมล็ดพันธุ์ กินได้หอมมากหวานป่ะ มันต้องเก็บตอนเช้า อ่ะหวานมาก ขอบคุณนะคะที่มาชมหนู ขอบคุณนะคะที่มาชมหนูตะมุตะมิตะมุตะมิ Matza kl นกเจ้าตู่ love love บ้านสวนพอเพียงหน้าไม้ พบกันได้ที่บ้านสวนพอเพียงหน้าไม้ หนูแกจะไปอยู่ที่นู่นจ้า ชีวิต จะไม่คิดมาก ชีวิตไม่คิดมากแล้วแล้วว่า ไม่ยุ่งกับใคร ใครอย่ามายุ่งกับโกมึงก็เดินตามทางของมึง ไอ้กูก็เดินตามทางของกู ชีวิตมึงกูก็ไม่อยากรู้ ส่วนชีวิตกูมึงก็ดูแล้วกัน มึงก็เดินตามทางของมึง กูก็เดินตามทางของกู ไม่สนุกจังเลย อันนี้ กลุ่มผู้สูงอายุเขาลงมาในไลน์กลุ่มว่า จะ อะไรล่ะรัฐบาลส่งเสริมให้ เห็ดตับเต่าให้ปลูกเห็ดให้อะไรนะให้เพาะพันธุ์เห็ดตับเต่า เขาบอกว่าให้ไปหาต้น ใครมีกำลังไปหาต้นสโหน เรา ก็มีกำลังปั่นไปเจอพอดี อายไหม ไม่อาย ไม่ขอใครกินใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกไม่ขอใครกินมีแต่แบ่งปัน อายทำไม ไม่ได้ขโมยใคร ไม่ได้ขโมยใคร <laughs> ไม่ได้ขโมยใครมันอยู่ข้างถนน เนอะ มันอยู่ข้างถนนเนี่ย มันอยู่หน้าโรงเรียนเลยขอพันโรงขอคุณครูอ่ะ ขอไว้หลายวันแล้วครู บอกไม่รู้มันขึ้นมาทำอะไรกินได้ <laughs> ครูบอกครูผู้ชาย ไม่รู้ บอกตาม เก็บไปต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ครู ขีดละตั้ง25 บาท เหรอ เนี่ย ไปดูตลาดได้เลยเนี่ย25 บาทขีดละ25 บาทจ้าสโหน สโหน ดอกสโหน่เนี่ย ราคาไม่ตกเลยจ้า เมื่อ ยิ่งตอนนี้นะ สบายเลย300เนี่ย เพราะไม่ใช่หน้าไอ้นี่ มันยังไม่ค่อยออกถ้าออกใครเก็บขายตอนนี้เราได้อะไร เนี่ยตลาดนัดนะขีดละ25ใบมะขามอ่อนก็25ไม่มีอะไรถูกแล้วจ้าเธอจ๋าเธอจ๋า เธอจ๋าอยากกินก็ต้อง เอาไปปลูก หมูมิตรก็มีแบ่งให้นะ เม็ดกะเพราเนี่ยกะเพรากับพริก ไอ้หนูเข้ามาตายแล้วโอ้ยไอ้แก้วไอ้หนู ไปเรียกเอาโอ้ย โอ้ยไอ้แก้วเอ้ยลูกลูก นั่งแล้วก็ลุกลำบากโอ้ยลูกจ๋ายิ่งไปปั่นมา ปั่นรอบใหญ่ซะด้วย โอ้ โนเข้ามาเลย ไอ้โน โอ้ย โอ้ยโอ้ยขาไม่ก้าว พระอาทิตย์ตกไปแล้วพระอาทิตย์ตกไปแล้ว พระอาทิตย์ตกไปแล้ว พระอาทิตย์ใกล้แล้ว ซาฟารีอยู่ฝั่งนู้นนู่นซาฟารีอยู่ฝั่งนู้น ซาฟารีอยู่ฝั่งนู้น ซาฟารีเวิลด์อยู่ฝั่งนู้น เธอก็เดินตามทางของเธอ เนี่ยเห็นไหมน่ารักจะตาย คนไม่ทำงานจะมีเงินใช้ได้ยังไง คน มีเงินไม่เก็บเงิน จะมีเงินใช้ได้ยังไง ใช่ไหม อ๋อ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยตั้งแต่ ปฏิเสธไปเนี่ยแหม ไม่โทรกันมาเลยรู้สึกสบายใจ รักตัวเองมากขึ้นก็ รักคนอื่นมาเยอะเนี่ย เหนื่อยมาเยอะ แต่ถ้าตายก็ยังซื้อโลงให้อยู่นะใครตายเนี่ยอย่างอื่นไม่เอาแล้ว ก็ยังซื้อโลงให้เหมือนเดิม ถ้าคนมีตังค์ไม่ซื้อให้แต่ถ้าคนไม่มีตังค์อะซื้อให้นะโล 6,000 4,000 จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแก้วจ๋าหันมาหาแม่ก่อน หันมาหาแม่หนู เร็ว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 ปั่นไปเรื่อยเหนื่อยลมเย็นจริงๆเลย จ้าแก้ว อะไร โอ้ย bye bye แก้วแก้วแก้ว bye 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 เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยอาการนี้ ไม่ลงนะไม่ลงนะลูกไป มาเร็วๆมาเร็วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห วันนี้ไปถามเรื่องเสาหน้า8หรือเสาหน้า4เอาเสาหน้า4ดีกว่า ทำ4 คูณ 4ทำ4 คูณ 4ดีกว่าเสาหน้า4 4 คูณ 4สังกะสี ฝนตกกระแจ๊กกระแจ๊กกระแจ๊กกระเสียงดัง ถามราคาเรื่องเสาเรื่อง สังกะสีเรื่อง ห้องน้ำทำห้องน้ำ โอ้ยหนูเอ้ย เข้ามาหนูเข้ามาลูก แก้ว แก้ว แก้วเร็วเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาหนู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  เข้ามาเลยเลยเข้ามาหนู ไอ้หนู หนู แก้ว